ฮัลโหล ให้โนซูมไอ้นี่ให้ดูหน่อยค่ะ นี่คือดอกเข็ม ใครไม่รู้จักดอกเข็มบ้างต้องรู้จักใช่ไหมพี่นั่งให้ดู ดอกเข็มใช้ในการไหว้ครูเพราะว่า อยากจะให้มีปัญญาเฉียบแหลมเหมือนเข็มแต่ว่า
โอ้โห นี่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง
รู้จริงพี่จำได้เดี๋ยวจะพูดไปต่อเดี๋ยวมันจะไปเรื่องไหว้ครูเพราะฉะนั้นเราจะวกกลับมาที่ดอกเข็ม
ที่ถ่ายดอกเข็มนี่คือจะบอกว่า
บอกว่าในดอกเข็มมีน้ำหวาน รู้หรือไม่ว่าในดอกเข็มมีน้ำหวาน
รู้หมือไร่ อันนี้สล็อตมาเองนะครับเนี่ย
เพราะว่าตอนเด็กๆจำได้ว่ากินแล้วเมื่อกี้ถ่ายไอ้นี่กันค่ะถ่ายงานกันเนี่ยแหละถ่ายงานกันแล้วเห็นดอกเข็มก็คิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยตอนเด็กพี่เคยกินน้ำหวานจากดอกเข็มเพราะฉะนั้น น้องๆคนไหนไม่เคยต้องลองเดี๋ยวพี่จะลองดู
แน่ โหละ
แต่จำได้ว่ามันนานมากๆมากๆแล้วนะคะที่แบบกินอ่ะ
โอ้ตั้งแต่พี่เด็กก็นานอยู่อะครับ
พี่เพิ่ง20 กว่าค่ะน้าโอ นี่นะคะเราจะใช้ดอกเข็มให้ดูใกล้ๆดอกเข็มลักษณะเป็นอย่างนี้นะดอกอื่นกินไม่ได้นะ นี่นะคะดอกเข็มจะลักษณะอย่างนี้นะคะดูไว้เนาะดอกอื่นกินไม่ได้นะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกินกัน
ไม่ใช่ว่าจับใส่ปากเคี้ยวได้เลยครับ
ไม่ได้ค่ะมันจะมีน้ำหวานอยู่ในนี้ คืออยู่ในเกสรตรงกลางที่พี่ให้ซูมอีกทีว่าตรงกลางมันจะมี เขาเรียกอะไรอะเหมือนเข็มอะค่ะเขาถึงเรียกว่าดอกเข็มอะเนาะ นี่นะคะตรงกลางๆนะมันจะมีจุดเล็กๆเป็นเหมือนเข็มอะค่ะมันคือเกสรของมันเนาะเราจะดึงเกสรเนี่ยออกมาแล้วมันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ
ไม่มี
มี
<laughs> นี่ ตัวจริงเสียงจริง ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
ทำไมไม่มี เดี๋ยวลองอันใหม่ค่ะลองอันใหม่
ถ่ายรายการสดใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยววิ่งไปซื้อเซเว่นให้ไหมมาหยอดให้
มันดึงไม่ได้อะค่ะ
มันแล้วแต่ช่วงฤดู พันธุ์ความอุดมสมบูรณ์อะไรหรือเปล่าครับ ไม่มี นี่ทำรายการอะไรกันเนี่ย
พี่ว่าวันนี้พี่จำได้อะ
ขมักเขม้นทุ่มเทกับการกินน้ำหวานในดอกเข็มนะครับซึ่งมีแบบน
มันนี้เดียวน้อยนึงอะ
ดหนึ่งนะครับ
แต่มันเป็นความแปลกนะคะเป็นความแปลกความใหม่ที่บอกว่าเฮ้ย
แต
เป็นดอกไม้
่รู้สึกว่าเขาก็ไปทอดใส่ไข่เจียวได้นะ
ฮะจริงเหรอคะ เคยกินแต่ดอกสโหน่ค่ะไม่เคยกินดอกเข็ม
จริง เอ๊ะหรือว่าเรามั่ว น้อง นี่มันมั่วทีวีชัดๆน้องมีดอกไม้ใบไม้อะไรที่มันกินได้ไหม มีดอกอัญชันไปคั้นน้ำไม่ใช่
อ่ะอัญชันกินได้
ไม่มันมีที่มันทอดไข่เจียวแหละมันมีอะไร
ดอกสโหนดอกสโหนพี่วีเคยกินดอกสีเหลืองๆใช่ไหมคะดอกสโหนเคยไปทอดใส่ไข่เจียว
ไม่รู้
อร่อยด้วย
ไม่เคยเห็นเลยบอกให้
ซุปไข่
คือเราอาจจะยังเด็กไปที่จะเห็นดอกไม้พวกนี้
น้าโอใช้คำว่าเด็กได้ด้วยเหรอคะ
ครับผม ดอกสโหนเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่วีขอตัวไปหา ดอก
น้องๆน้องๆเคยกินดอกไม้อะไรไหมครับ
เข็มที่ <laughs> มีน้ำ
เขาใช้ดอกไม้อะไรกินกัน
ดอกสโหนพี่เคยกินดอกสโหนอย่างเดียว
น้องๆเคยเก็บแบบว่าพืชผักที่แบบว่าขึ้นในบ้านตัวเองริมรอบรั้วอะไรเงี้ยมากินบ้างไหมเอ่ย บอกเล่า90ให้เราฟังหน่อย วันนี้เจ้าขุนทองลาก่อน
อุ้ยเนี่ยหวานนะเนี่ยหวาน ไม่เป็นไรค่ะมีเยอะค่ะมีทั้งหน้าบ้านเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆกินไปจนกว่าแถบนี้จะหมดทั้งแถบนะคะ <laughs> นี่หวานหวาน อันนี้หวานนี่หวาน ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเลยกดตอนนี้เลยค่ะกดเลยกดยังกดเลยกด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 